สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องกวางปลายสุขุทุกคนครับเต๋าบ้านนามือนี้นะครับอยู่ที่สวนมะนาวบ้านจานทุ่งนะครับอยู่หน้าของทรงเฮา มือนี้สิพาพี่น้องนะครับเลาะเบื้องสวนบักนาว นะครับเดี๋ยวไปเบื้องมาเขาเฮ็ดวิธีแบบใดนะครับตามที่เขานี่ได้อันนี้มาพร้อมครับไปตลาดนัดมาหันนะครับนี่คือเบี้ยบักพริกนะครับเฉียวไปลงสวนน้ำ ตามเต๋าบ้านนามานะครับว่าจะพาพี่น้องมาเบื้องนี้อย่างแน่นะครับนี่สวนบักนาวอยู่หน้าของทรงเขาเด้นี่ นะครับมามือกล้องตามมาใกล้ๆเลยครับมาใกล้ๆเลย ตามมาตามมา อ่าสิพาพี่น้องชมสวนอย่างน้อยนะครับนี่คือสวนมะนาวนะครับหนาของทรงเฮาหน้าบ้านจานทุ่งหมู่ที่ห้านะครับอยู่หนาของทรงเสียงลำยำบาย นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับวิธีเพิ่นปลูกมะนาวแบบใดมาตามมาครับ สวัสดีครับผม
เออหวัดดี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 
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
หวัดดี
อ่ะกล้องมาใกล้ๆกล้องมาใกล้ๆนะครับสวัสดีครับผม
หวัดดี
ไอ้ที่มาถามนะครับผม
อ่า
ว่าวิธีปลูกบักนาวนี่เขาเฮ็ดแบบใดเนาะคือได้งามครับแต่เฮ้อ
แบบนี้ครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ครอบคุ้มไว้ต้นหากมันไว้นะครับ
อ่าฟางเนี่ยมามาเห็นอย่างครับนี่
ฟางมาคุ้มหากไว้เพื่อเพื่อให้มันนั่นหนามันแห้ง
อ๋อบ่ให้น้ำมันแห้ง
ไม่หนามันแห้ง
อ๋อพอคุ้มฟางแล้วก็สิหดน้ำ
รดน้ำ
อ๋ออันนี้ใส่ฝุ่นหรอบ่ครับ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
โอ้ยวิธีแนะนำตัวเนี่ยครับซื้อหยังก่อเจ้า
เออธนาธรมุกดา
ธนาธร
ธนาธรมุกดา
คุณธนาธรนี่ปลูกบักนาวมาจากปีแล้ว
ปลูกมายี่สิบปีแล้วครับ
ปลูกมายี่สิบปีบักนาวเรามีแต่ต้นงาม
อืม เออ
เมื่อนี้รายการเสียงลำยามบ่ายลงมาเยี่ยมคุณธนาธร
ครับครับ
บัดที่นี่นี่มีของฝากความด้วยนี่
อ้าวโอ้บักพริก
บักพริกอีกด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบักพริกผมจะปลูกให้ครับ
บักพริกกะสิปลูกให้อีก
ครับครับ
โอ้ขากขากเอามาเบิ่งวิธีเพิ่นนั่นเฮ็ดบักนาวจังหน่อยมา หลังจากที่เขาเอาปุ๋ยลงนะครับหดน้ำให้ชุ่มแล้วนะครับนะครับ เพิ่นก็จะมีขั้นตอนคือเอาฟางนะครับกลบหน้าดินปกหน้าดินเพื่อไม่ให้มันแห้งเพิ่นวาจั่งซี่เด้บักนาวมันจังสิชุ่มชื่นตลอดมันบ่คุณทอน
แมนแมนครับแมนครับ
โอ้โหนะครับนี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเบิ้งเต๋าบ้านนานะครับสิพาพี่น้องไปเบิ้งอีหยังในสวนมีมากมายเลยนะครับให้ติดตามในรายการเสียงลำยามบ่ายนะครับเดี๋ยวพอกันกับเต๋าบ้านนานะครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับศิลาพี่น้องปองไปไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ